สวัสดีครับกีตาร์ห้าทุ่มวันนี้มีของแปลกมาให้ดูกันใน ฟ้าบตัวนี้ครับเป็นกีตาร์สิบสองสายครับจากลูน่า นะครับตัวนี้วันนี้ได้ body สวยมา ก็เลยเอามาทำทั้งหมดฮาร์ดแวร์ขัดสปงสปาสี setup ใหม่นะครับตัวนี้มันเป็นกีตาร์ hollow body นะครับดูดีๆนี่เป็น hollow นะครับ body เป็น hollow ฮาร์ดแวร์ผมใส่ทองหมดเลย สอง humbucker ครับ selector สามทางหนึ่ง volume หนึ่งโทน นะครับ นี่ตัวคอก็เป็น straight neck นะครับ ลูกบิดก็อย่างนี้หัวมันจะหนักมากเลยเพราะหัวมันมีลูกบิดอยู่สิบสองอันปกติมีหกอันใช่ไหมครับ ส่วนมากเขาจะใช้กีตาร์พวกนี้ในเพลงพวกคัสเอ country West Coast นะครับเสียงมันกังวานโดยมันจะตั้งสายอย่างนี้ครับ ไอ้สามสายบนเนี่ยตั้งเป็น octave มีสูงกับต่ำอย่างเช่น E สูงกับ E ต่ำนะครับ ต่อมาก็เป็น A สูงกับ A ต่ำ นะครับ D สูง D ต่ำ แล้วก็เป็น G สูง G ต่ำ ส่วนที่แปลกก็คือสองสายล่างครับสองสายล่างเนี่ยจะเป็นเสียง unison คือเสียงเดียวกันนะครับคือเสียง B สองเส้นเลย พอเล่นออกมาด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นเสียง harmony มันมีความกังวานในการสายที่มันผสมกัน เดี๋ยวเราลองฟังดูนะครับ เราไปอัพตัว neck ก่อน ดูไปอัพตัวผสมนะครับ ดูตัว bridge นะครับ เนี่ยแหละครับ ผมว่าไม่เหมาะกับการโซโล่ในประการทั้งปวง เพราะเป็นสายคู่เล่นโซโล่ยากมากเลย ไม่รู้จะโซโล่ยังไงนะครับ เนี่ยแหละครับ ทีเด็ดของ Luna สิบสอง สายตัวนี้ ใครที่อยากชมกีตาร์ดีๆ สนใจกีตาร์ดีๆ ทักเข้ามานะครับ และใครอยากดูอะไร เม้นมาบอกกันได้ใน สอง ช่องทางก็คือ Facebook และ YouTube นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี TikTok ทำ แต่ไม่ยังไม่รู้ว่ามีเวลาทำคลิปหรือเปล่านะครับ เล่นกีตาร์ให้มีความสุขกันนะครับ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe อย่าลืมนะ ทั้ง Facebook และ YouTube ด้วย ช่วยๆกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะได้มีคลิปดีๆให้ดูกันเรื่อยๆ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ